คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม 2567 โศกนาฏกรรม 23 ชีวิต ครูและนักเรียน เหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของคณะครูและเด็กนักเรียน โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี บนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า หน้าอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นความเศร้าสะเทือนใจเกินกว่าที่จะหาคำใดมาเปรียบแทนได้ นักเรียนและครู 23 ชีวิตไม่ควรมาจบชีวิตในสภาพที่ไม่ต่างจากการถูกเผาทั้งเป็น เมื่อนึกถึงภาพคับขันของผู้เสียชีวิตบนรถบัสขึ้นมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ต้องหลับตาทุกครั้งไม่อาจคิดถึงนาทีมรณะต่อไปอีกได้ ความประมาทของพนักงานขับรถ ความหย่อนยานต่อหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และความเห็นแก่ตัวของผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทรถบัสคันนี้คือต้นเหตุของโศกนาฏกรรมและเป็นบทเรียนซ้ำซากในประเทศนี้ที่ไม่รู้จักจบสิ้น สำคัญที่สุดก็คือโครงการทัศนศึกษาของโรงเรียนไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาอยู่ที่สภาพรถยนต์และความหย่อนยานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ยังอนุญาตให้รถบัสคันนี้ซึ่งมีอายุการใช้งานมาแล้วถึง 54 ปี ตามที่ได้จดทะเบียนไว้เมื่อปี 2513 วิ่งได้อย่างไร อีกทั้งนอกจากจะมีการดัดแปลงตัวถังรถพร้อมเปลี่ยนเครื่องยนต์จากยี่ห้อเดิมอีซูซุของญี่ปุ่นมาเป็นเบนซ์ของเยอรมันก็ยังมีการเปลี่ยนมาใช้แก๊ส NGV โดยถังแก๊สนี้ใช้งานมาแล้ว 15 ปี และจวนใกล้จะหมดอายุในปี 2569 แม้ว่าขนส่งจังหวัดสิงห์บุรีจะออกมายืนยันว่ารถบัสคันที่เกิดเหตุหมายเลขทะเบียน 30-0423 สิงห์บุรี ซึ่งเป็นของผู้ประกอบการชื่อนางสาวปานิสราชินบุตรหรือบริษัทชินบุตรทัวร์ได้มีการตรวจสภาพรถครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 แล้ว และโดยเฉพาะเรื่องประตูรถฉุกเฉินอยู่ในสภาพแข็งแรงใช้งานได้ตามปกติ แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าขณะเกิดเหตุเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมวานซืนนี้เวลาเที่ยงเศษ ซึ่งหลังจากยางหน้าด้านขวาของรถระเบิดทำให้รถเสียหลักไปชนกับแบรีเออร์จนเกิดไฟลุกขึ้นที่ด้านหน้ารถก่อน จากนั้นจึงลุกลามไปทั้งคัน เป็นเหตุให้นักเรียน 20 คนและครู 3 คนรวม 23 คนต้องถึงแก่ชีวิตอย่างน่าเศร้าสลดเพราะประตูรถฉุกเฉินด้านหลังเปิดไม่ได้ โดยบนรถคันนี้มีผู้โดยสารมาทั้งหมด 45 คน เป็นนักเรียน 38 คน ครู 6 คน และพนักงานขับรถ 1 คน นอกจากประตูทางออกฉุกเฉินหรือประตูรถฉุกเฉินคือคำถามแรกที่มีคำตอบอยู่ในตัวของมันเองจากเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้แล้วว่าถูกละเลยอย่างประมาทเลินเล่อใช้การไม่ได้อันเป็นความรับผิดชอบของทั้งหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเจ้าของผู้ประกอบการและพนักงานขับรถส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นบนรถบัสคันนี้ที่ควรมีมาตรฐานเพื่อป้องกันเหตุแห่งความสูญเสียคงป่วยการที่จะถามว่ามีหรือไม่หรือมีแล้วใช้การได้หรือไม่ เช่นถังดับเพลิงและค้อนทุบกระจกสำคัญที่สุดพนักงานขับรถจะต้องเป็นคนแรกที่อยู่บนรถเพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารที่ประสบภัยหรือใช้อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยที่ควรจะมีหรือมีอยู่บนรถบัสคันนี้เป็นการแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าแต่ปรากฏว่าพนักงานขับรถที่ชื่อนายสมานจันพุทธวัย 48 ปีหนีเอาตัวรอดออกจากรถสิ่งนี้คือสำนึกของมนุษย์ตามภาระหน้าที่รับผิดชอบที่ควรจะมีอยู่ไม่ว่าจะอาชีพใดก็ตามต้องมีอย่างไรก็ตามทุกครั้งในยามที่มีเหตุเพศภัยร้ายแรงเกิดขึ้นแก่ประชาชนและประเทศชาติบ้านเมืองไม่มีแม้สักครั้งเดียวที่ในหลวงและสมเด็จพระราชินีจะทรงทอดทิ้งพสกนิกรโศกนาฏกรรมครั้งนี้ก็เช่นกันนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีความห่วงใยและทรงสลดพระทัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งเด็กและครูไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทุกรายตลอดจนการจัดการเรื่องงานทั้งหมดรวมทั้งผู้เสียชีวิตทางกระทรวงศึกษาธิการจะทำหนังสือขอพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษต่อไปขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานรุ่งเรืองปรีชากุล